สวัสดีครับ ปรบมือต้อนรับพี่โอ๊ตพี่นิว
เอางี้
เดี๋ยวตรงนี้
อ่ะต้าอู่ตรงกลางเลย
ไม่ได้พี่เขียวไง
พี่โอ๊ตต้องเขียว
เอางี้นะถ้า ต้าอู่มีอะไรพูดไปคุยไปเรื่อยๆคุยไปพี่กลัวไม่เยอะเหมือนกัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่
สวัสดีพี่ๆฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันเนาะ วันนี้เรื่องราวดี
ทำไม
มันดูเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ
ๆ <laughs> เออต้าอู่ไปทำอะไรมาปะเนี่ย
ไม่พี่
โอเคโอเค
วันนี้มาเล่าเรื่องพี่
อะไรนะฮะ
หรือพี่โอ๊ตมีอะไรจะบอก
พี่โอ๊ตมี
ผมมีเรื่องจะแถลงคือรายการสนุกมากจนน่าตกใจ
พี่โอ๊ตจ๋าน้องขอโทษนะขยับเข้าใกล้ต้าอู่นิดนึงไม่
อ๋อไม่
เอาลงนิดนึงนี่ไม้นี้บังไม้ใบตัวเองบังนี่
อ๋อโอเค
ลงนิดนึงโอเค อ่ะโอเค
โอเค
ไม่มีเรื่อง
Running อ๋อ Running Man ต้อง <laughs> เด็ดสุด
เดี๋ยวจมเดี๋ยวจมเดี๋ยวจม
เดี๋ยวจมท่านจม
เดี๋ยวจม ไม่ได้ท่านเพิ่ง
ท่าน
รอท่านโอนตังมาอยู่
พี่โอ๊ตไหนวะ
โอ้โห คือเอางี้ก่อนนะครับ คือพี่ๆทันดูกันใช่ไหม Running Man ถ้า Gen Y นะ ถ้า Gen Y ทันอยู่แล้ว Gen Y อย่างเราอ่ะทันอยู่แล้ว แล้วก็ผมมาดูตั้งแต่ EP แรก ๆ เลย ตอนที่ Running Man เริ่มต้นที่เกาหลี แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาส ตอนนั้นคิดว่าเป็นแขกก็ยังดี แต่พอวันนี้มาเป็น Running Man Thailand แล้วครับ ก็ดีใจมากแล้วก็ดีใจที่พวกเราทั้ง 3 คนรวมไปถึงทั้ง 7 คนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งของ Running Man Thailand ด้วยครับ ตอนแรกเจอกล้องอย่างนี้ผมตกใจนะ แต่พอผ่าน Running Man มาแล้วผมเฉยๆแล้ว คือ Running Man กล้องประมาณ 40 ตัว
เยอะมากๆครับ
4
แปลว่าต่อไปพี่โอ๊ตแถลงกล้องเยอะพี่โอ๊ตไม่กลัวละ
ไอ้ อยู่ที่ว่าเรื่องอะไรอะฮะ
ดีหรือไม่ดี
ใช่ฮะใช่ฮะเออนุ่นนิวรู้สึกยังไงบ้างลูกเออพูดไปลูกเอ้ย
ใช่แล้วก็ที่เขามาประเทศไทยเพราะผมเชื่อว่าทุกคนนะคงไม่เคยได้ดูรายการ Running Man ทั้งหมด
อืม
ซึ่งเขายกความสนุกมาแล้วมันมา adapt กับวัฒนธรรมไทยความเป็นไทยของเราได้ดีมากๆ คือไม่ได้ไม่มีคำว่าฝืนเลย แต่ว่าแบบมันกลายเป็นทุกอย่างมันชูแล้วมันสนุกมากเป็นเกมที่แบบมันมีการแข่งขัน มีการเอาชนะชิงดีชิงเหลี่ยมกัน ซึ่งก็จะเป็นนุนิว
อ๋อคนอื่นน่ะเหลี่ยมผมอะกลมครับ
จริงไหมที่จบรายการนี้แล้วออกไปหนูจะเริ่มโกงตังค์อันนี้จริงไหมเพราะว่าหนูเพราะเหลี่ยมทันพวกพี่แล้วอันนี้จริงไหม
อาจจะจริง
<laughs>
ใครนี่เลยครับ
อ๋อพี่โอ๊ตเหรอ
ไม่ผมไม่ได้สอนฮะ สังคมมาหล่อหลอมน้อง
สังคมมาหล่อหลอม
สังคมในรายการหล่อหลอมน้องเอง
ทุกคนเลย
รู้สึกว่าเสน่ห์ของ Running Man เวอร์ชันไทยเป็น
เสน่ห์เหรอครับ ผมรู้สึกว่ามันคือมันหลายอย่างหลายองค์ประกอบ ไม่ว่าจะเป็นเราทั้ง 7 คนด้วย main host แล้วก็ไหนจะมี special guest ด้วย ไหนจะเกมที่แบบทุกคนอาจจะไม่เคยเห็น
อืม
ใช่แล้วก็รู้สึกว่า
Running Man มาใครสอนอะไรหนูเยอะสุดลูกเรียนรู้จากรุ่นพี่คนไหนเยอะสุด
เอ่ยชื่อมาเลย มันจะให้นี่
เรื่องเรื่องดี
เราต้องไม่มีพิรุธพี่ออฟเราต้องไม่มีพิรุธ
อ่ะ พี่ดูมีพิรุธเหรอ
มีเลย
อ๋อ
<laughs> มีเลย
โอเคโอเคโอเคพูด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 ไป
หนูไม่ต้องกลัวพูดเลยลูก
พี่โอ๊ตก็สอนมีทั้ง มีเรื่องดีๆด้วย
อ่า
แปลว่าอะไรวะพี่โอ๊ต
มีเรื่องดีด้วยแสดงว่ามีเรื่องไม่ดีด้วย
แป๊บนึงนะมันเหมือน list เรื่องไม่ดีมีเรื่องไม่ดีมาเยอะแต่แบบมีเรื่อง
ปนกัน อ่า
มีเรื่องดีๆ
ดีๆ
ใช่
ด้วย
ด้วย
มันปะปนกันไป
มีคำว่าด้วย
จะได้แก่งๆลูก
ใช่แต่อยู่รายการเนี้ยไม่แก่งไม่ได้ครับ
ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่ะแล้วพี่อู๋สอนอะไรบ้างลูก
อุ้ย
มีเรื่องดีๆด้วยไหม
พี่ต้าอู่ไม่ค่อยสอนส่วนใหญ่ มีชวน
ชวนอะไรลูก
ชวนเล่น
พี่ชวนต่อยตีอย่างเดียว
แป๊บนึงนะ รู้สึกแย่มากเลย
แรงเยอะ
ชวนเล่นแบบใช้กำลังมากกว่าครับ
ใช่ชายแท้นี่ชายแท้เลยเล่นแรงตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
พี่โอก็ไม่ต่างกันเลย
พี่อู๋ไปใส่ใช้กำลังเหรอคะ
เดี๋ยวไปดูในรายการให้ดู
เอ้ย
ในความจริงๆคือทุกคนน่ะต้องบอกว่าทุกคนแบบ ตอนก่อนให้สัมภาษณ์ใช่ไหมก่อนที่เราจะเริ่มรายการกันอะแล้วทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยผมไม่ธรรมดานะตอนนี้ผมรู้สึกผมธรรมดามากเลยฮะตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้
อืม
ทุกคนดูเป็นคนที่มีความเป็นมนุษย์ค่อนข้างสูงมากเพราะว่าเกมมันมีการแบบว่าหลอก
อืม
ล่อ
อืม
ลวง ทะลวง
จริง
ใช้แรง โยนทุ่ม
ลาก
ลาก
ใช่
เหวี่ยง
เหวี่ยง
อุ้มอย่างเงี้ย
แล้วก็ไว้ใจใครไม่ได้เลย
ใช
ตอนแรก่เราคิดว่า แบบว่า main cast ของพวกเราเนี่ยในเกมเราคงจะแบบมันไว้ใจกันไม่ได้จริงๆนะเข้าใจได้หลังๆเริ่มไม่ไว้ใจโปรดิวเซอร์แล้ว โปรดิวเซอร์ก็เหลี่ยมใส่เราด้วย ใช่ทีมงานทุกคนตากล้องเหลี่ยมหมด อันตรายมากรายการนี้ไว้ใจใครไม่ได้เลยทุกวันนี้คนแตะหลังไม่ได้คนแตะหลังระแวงใครจะดึงป้ายชื่อไปเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย ดึงป้ายชื่อไปเนี่ย
พี่โอ๊ตให้จัดลำดับความเหลี่ยมของ หรือไล่
ผมสามารถตอบพร้อมกันได้เลยแบบไม่ต้องเตรียม
แบบไม่ต้องนัดอันดับ
จริงเหรอ
เอา number
หนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย
one แล้วคนเดียวนะ1
number one
2 3 เจ
พี่
เจ
ฟซา
เจฟ
ฟซาเทอร์
เตอร์ครับ
อ๋อ เพราะอะไร
ซึ่งหลายคนไม่คิดว่าจะเป็นเจฟ
เออเพราะอะไรใช่
หลายคนไม่คิดว่าจะเป็นเอางี้ไม่ใช่หลายคนฮะพวกเรายังไม่คิดเลย
ไม่คิดว่า
พวกเราเอาไว้ใจมันน่ะ
ขอเรียกสาม tier บนเนี้ยว่าเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะไม่มีอะไร
มันไม่มีอะไร
ใช่
แต่ถ้าอยากให้ไปดูในรายการและ
พิษสูงเยอะ
ใช่ฮะ
มองไปในแววตาคู่นั้น
ใช่
ทุกคำพูดทุกอย่าง
จริง
มัน
หมาจิ้งจอก
พี่โอ๊ตให้เลยว่าพี่เจฟหมายถึงออก
ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้เลยฮะทุกคนให้ฮะ
ทุกคน
ไม่ใช่พี่โอ๊ตให้ทุกคนให้
ซึ่งอยากให้ติดตามซึ่งไม่ใช่คือ
อยากให้ติดตามไม่แต่ว่ามันเป็นความสนุกนะ
มันเป็นความสนุกนะเขาเก่งนะอันนี้ต้องยอมรับนะกว่าเราจะรู้
มันเป็นความสนุก
นี้
เฮ้ย
หลังจากที่เราเห็นมา
เขาเอางี้ที่พูดว่าหมาจิ้งจอกคือเหมือนหมาจิ้งจอกมืด
เขาเก่ง
แล้วก็รอเป็นนักล่า
ฉลาด
เจ้าเล่ห์
เร็ว
แล้วรอจังหวะที่แบบว่าได้จังหวะเหยื่อเผลอมับเขาให้
เร็วด้วย อืม
เรามารู้ตัวอีกทีแล้วได้ยินเสียงแควกแล้ว แควกแล้วไปแล้วป้ายชื่อไปแล้ว
ป้ายชื่ออ่ะใช
แล้วส่วนมากใครจะเป็นเหยื่อค่ะ
่
ก็ต้องน้องกวางสิครับ
พูดไปจ้ะน้องกวางน้อย เจ้ากวางน้อยของพี่
ไม่แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ไม่มีพิษไม่มีภัยนะ
นุนิวเป็นเหยื่อพี่เจฟเหรอลูก
เป็นเหยื่อไปเจฟตลอด
เหยื่อของทุกคนนะ
ไม่
เป็นเหยื่อของทุกคนไม่เกินจริง
คืออะไรก็ได้การที่ทำให้ตัวเองเป็นเหยื่อ
ตอนแข่งเดี่ยวเป็นอะไรที่ผม คือกลัวมากคือไปทางไหนก็สู้ใครเขาไม่ได้คือมีพี่อิงคนเดียวที่ผมสู้ได้
คือเอางี้ฮะมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารฮะ
ผมว่า
มันเป็นเรื่องของธรรมชาติมันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารคือสัตว์ที่แข็งแกร่งก็จะแบบตะปบสัตว์ที่อ่อนแอกว่า
ใช
ซึ่งตอนแรกก็ปานีหลังๆก็
่
เริ่มรู้สึกว่า อย่าแพ้
รู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราเป็นเหยื่อ
ก็
ก็น่ากิน
นี
โอ้ยอ่ย่างน้อยเราก็ยังอย่างน้อยเขาก็อยากล่าเรา
จริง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 
เดี๋ยวคุณได้เห็นฉากล่าจนแบบกล้ามเนื้อฉีกกันนะ
ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
อ่ะแล้วพี่โอ๊ตล่ะคะมองนุนิวเป็นเหยื่อแล้วมองใครเป็นเหยื่อเราอีก
ครับ คือเอาจริงๆนะ ผมเนี่ยด้วยความที่เราก็อาวุโสระดับหนึ่งเราคิดว่าเด็กๆมันจะเกรงใจเรา อยากให้ไปดูรายการ เอางี้เหลืออีกนิดเดียวคือเด็กกระทืบผมเท่านั้นเอง เหลือแค่นี้เลยจริงๆเพราะว่า 3-4 คนลุมคือ
แต่ต้องยอม
มันเป็นเรื่องของบ่วงโซ่อาหารนะฮะ
อุ้ยอันนี้ต้องยอมรับคุณอาจจะเห็นพี่โอ๊ตปราโมทแบบนี้นะเขาเตะบอลร่างกายเขาเนี่ย
ฮะ ครับ
จับเข้าไปนี่ไม่ใช่ไขมันนะฮะ
แล้วมันคืออะไรฮะ
ก็มีเนื้อละไม่มี เป็นแบบว่ากล้ามเนื้อ
นี่
ซึ่งเขาตัวเขาแน่นมาก
สู้ผมต้องสู้เด็กไง
สู้มาก
แรงเยอะเราไม่ใช่วิ่งช้าด้วยนะแรงเยอะวิ่งเร็ว
แรงเยอะ speed ต้นเขาดีมาก
ด้วย
เขาเร็วเขา
ใช่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใช้คาถานารูโตะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นี่
ไม่ธรรมดานะครับเขาใช้ว่าเจ้าหนูลมกรด
นี่แต่ว่าวิ่งประมาณ speed ต้นเร็วจริงนะฮะแต่ได้แค่59คือถ้าหลุด59นี้ไปแล้วผมปล่อยเลย เพราะว่าผมต้องชาร์จแบตอีกแป๊บหนึ่ง คือหลอด stamina ผมสั้นมาก สั้นมากจริง
แล้วต้าอูอยู่จุดไหนของห่วงโซ่อาหาร
ต่ำสุดครับ
เอ้ย
ไม่จริง
โอ้เอาอะไรมาต่ำตะอู่ช่วงก็ยาว แขนขายาวเก้ง
แรง แรงก็
นั่น
ก้าง
เยอะ
แหละฮะ
ต้าอูต้องแก้ลูก
ทุกคนน่ะคิดว่าผมอ่ะอันตรายแต่นั่นคือสิ่งที่อันตรายที่สุดของผมคือผมไม่ได้อันตรายขนาดนั้นเขาเลยไม่รู้ไงว่าอันตรายของพวกเขาจริงๆคือใคร จริงๆเดี๋ยวคุณไปดูแล้วคุณจะเก็ตทั้งหมดอย่างผมเนี่ยจริงๆก็ไม่ก็เขาว่าเอาตัวรอดแล้วกัน
อืม
นี่เขาเป็นพ่อหมีผมก็คงเป็นลิงอะฮะ
เออ
เอาตัวรอดครับ
อืม
ใช่ อ๋อ พืชวัชพืช คือ
อันนั้น
ไม่ใช่มีประโยชน์นะเขามีประโยชน์จริงๆแต่เขาน่ากิน
เป็นพืชเลย
คือ <laughs> เอาจริงในนี้นะในเรื่องนี้ผมสงสารอิงที่สุด คือต้องมาอยู่กับพวกชายแท้พวกนี้แล้วเนี่ยนอกจากนั้นนะคือผู้ชายพอเราเข้าไปเล่นเกมอ่ะเราก็คิดว่า เราก็จะเบากว่าน้อง 3-4 EP เริ่มไม่ใช่แล้วเริ่มเห็นจังหวะอิงโดนเหวี่ยงลอยออกไปบ้าง
แต่พี่โอ๊ตทำอิงแรงจริงผมเนี่ยดูแล้วผมรับไม่ได้
อิง โอ้ย
ผมไม่แต่ผมอะ
โอ้ไอเต้าโห
ผมโทรไปร้องไห้กับพี่ว่าพี่ผมสงสารพี่จริงๆ
ถ้าไม่อยู่ในไมค์พี่เสียงในหัวนะ
จริงๆครับจริงๆจริงๆผมรู้สึกว่าผมมาเป็นหนึ่งในคนที่สงแบบเห็นอกเห็นใจพี่อิงมาก
เอางี้นะฮะเดี๋ยวไปดูในรายการ ผมบอกตรงนี้นะอิงก็ไม่ธรรมดา อิงก็ไม่ธรรมดาอิงอะถึงขนาดว่าเดินเข้ามาหากันแล้วบอกว่าพี่จบรายการนี้ไปอะวลันทรคนเดิมไม่มีอีกแล้ว
ๆพี่อิงก็ไม่ธรรมดา
ผมตกใจเลยนะผมคิดว่า ผมตกใจบอกเอ้ยอิงผมพูดแบบนี้มันดีไม่ดีลูกไม่รู้อะแต่หนูชอบการแข่งขันขึ้นมาแล้วเฮ้ยเอาแล้ว
แต่ความเข้มข้นของเกมทำให้พี่อิงบอกว่าชีวิตหนู31ปี
เอาแล้ว
หนู ไม่เคยต้องมาทำอะไรแบบนี้มาก่อน
<laughs> เอางี้พี่เคยเห็นมีมในตอไหม กูสดใสของกูอยู่ดีๆ จนมารับรายการนี้เท่านั้นแหละ มันหายไปมันคึ้มฟ้ามันคึ้ม
มีอีกชื่อหนึ่งที่ยังไม่ได้เอ่ยชื่อ
ตัวไหนครับ
ครับ
เตตะวัน
โอ้โห
คุณเชื่อไหม
อันเนี้ย
ใช่แล้วประโยคนี้อย่างนี้ตกใจ
คือถ้าตาอู่บอกตาอู่เป็นลิงอ่ะอันเนี้ยคือพญาลิง อันนี้คือ
ที่สุด
หงอคงพญาวานอน นี่คือคนนี้คือวูคอง คือโอ้โหแล้วเร็ว
อืม
แข็งแรงเต้เป็นคนแข็งแรงแรงเยอะ
แรงเยอะ ความอยากเอาชนะสูงด้วย
ใช่
นี่แหละคือ passion ของเขา
เวลาเล่นเกม
คือตาถ้ามองตาพี่เจี๊ยบมันจะอยู่ข้างในลึกๆเป็นก้อนสีดำๆแต่ถ้ามองไปตาพี่เตจะเป็นไฟลุกไฟ
อ่า
เห็นเลย
ใช่
ปุ๊บ
ว่าอยาก
จริง
ปุ๊บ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 ส่วนผมเป็นไฟอยู่นอกตัวเลยครับ
เอาชนะ
ใช่ มันไม่ใช่ใครไม่ได้หรอกฮะ
พี่เผือกอุ้ย
พี่เผือกแหละครับ ครั้งที่สมมุติว่าทีมงานเดินมาเรียกไปครับเข้าเซต ไปเว้ยเพื่อลูกเพื่อลูก ค่าเทอมค่าเทอมไปโอ๊ตไปโอ๊ตเราไปวิ่งเอาค่าเทอมกันคือเหมือนทุกอย่างอ่ะเพื่อลูกหมด แต่ว่าผมว่าคือจริงๆแล้วถ้าสมมติจบรายการเนี้ยต้องพาเขาไปซื้อหุ้นบ้านชราบ้านพาคนชราบางแคแล้วเพราะว่าคือเขาใช้ร่างกายไปเยอะจริง ใช้ร่างกายไปเยอะจริง
ตลกตรงที่ว่าเดี๋ยวคุณดู EP ไปเรื่อยๆคุณเผือกเนี่ยเขาจะมีพัฒนาการในเรื่องของ
ใช่
costume ของตัวเขาเอง
ตอนนี้เขาเป็นเทพเจ้าแกดเจิตแล้วอ่ะ
อุปกรณ์ gadget ในการอะไร
เขาซื้อสนับเข่าเองเขาซื้อสนับแข้งเอง
สนับ สนับมือ
สนับมือสนับศอก
ด้วย
เดี๋ยวนะนี่รายการอะไรอะ
มันคือรายการอะไรเนี่ย
แล้วสนับมือแบบแข็งด้วยครับตรงเนี้ย
วาไรตี้อะไรเนี่ย
ใช่
สองข้าง
เอาจริงๆแล้วหรืออาจจะเป็นมวยจริงๆอาจจะเป็นรายการมวยอาจจะเป็นรายการมวยก็ได้
battle กันเลย
battle มากโอ้โหคือพี่ต้องรอดู
ต้อง
มันเหนือกว่าที่ทุกคนคิดเอาไว้เยอะฮะ
อ่ะอย่างถ้าเป็นแฟนๆอยากเชียร์ทีมไหน
มัน
คิดว่าแบบว่าทีมอ่ะนุนิวคิดว่าถ้าคนที่จะมาเชียร์นุนิวเขาจะแบบ เชียร์ยังไงได้บ้าง
อุ้ย
เชียร์ยังไงได้บ้างเหรอ
คือหมายถึงแบบว่าปลุก energy ให้เขามาเชียร์เราหน่อย เราจะเป็นเหยื่อตลอดทั้งรายการ
เอากำลังเรียกว่าเอากำลังใจช่วยผมดีกว่าครับ เอากำลังใจช่วยให้ผมชนะเถอะครับนั่นแหละ <laughs> คือสิ่งที่ผมอยากได้ <laughs> อยากได้กำลังใจ
เฮ้ยแต่ผมว่าความวาไรตี้มันเกิดตรงนี้คือพอคุณดูอ่ะมันนอกจากแบบเชียร์คนหนึงแล้วอ่ะมันจะได้สะใจคนหนึงมันจะได้ลุ้นคนหนึงมันจะได้ทับถมคนหนึง
อืม อืม อ่าใช
มันจะเป็นอย่างนี้จริงๆนะแล้วผมว่า
่
มันจะรู้สึกไปด้วยกันเป็นหมู่เป็นก้อนอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือผมว่าด้วยตัวเกมของ Running Man อ่ะมันถูกออกแบบมาให้ มันจัด balance ของผู้เล่นด้วยไม่ใช่ว่าคนที่แรงเยอะหรือวิ่งเสมอไป
ใช
มันมี่กฎกติกาบางอย่างที่ห้ามบางอย่างหรืออนุญาตบางอย่างให้เกมมันดูรายการแล้วเดี๋ยวพี่จะมาพูดกับผมอย่างนึงว่าเข้าใจแล้วทำไมถึงพี่โอถึงเป็นเหยื่อ
ต้องเชียร์
นุนิวบอกอย่าไปเชื่อ
นุนิวบอก
มีใครแบบเป็นพันธมิตรกันได้บ้างไหมคะใน
ไม่มีครับ
นูนิวพี่ไง พี่ไม่เคยทำนูนิวเลย
เอาได้ไหมหนูได้ไหม
อืม
ตอบยาก
คือถ้า
คิดแล้ว
เราเล่นเป็นทีมน่ะใช่แต่ถ้าเราเล่นเดี่ยวเมื่อไหร่อ่ะ7 คนไม่ได้เลย
ไม่ได้
เอางี้นะฮะ ถ้าพี่ไปที่ Running Man นะแล้วพี่เดินไปหลังกองแล้วพี่เดินไปหาโปรดิวเซอร์แล้วก็บอกเขาว่าลังกระดาษอยู่ไหนมันจะมีลังกระดาษใบใหญ่ๆมากนั่นคือ MOU ที่พวกเราฉีกกันเล่นๆเลยคือเราจะสัญญาว่าเฮ้ยเรารักกันนะ
ส่วนที่สัญญาว่าเรา
แต่พอเราเดินออกจากนู่นนี่ปุ๊บเฮ้ยตาอู๋เราไปฆ่านุ่นนิวกันเว้ย
นี่พี่โอ๊ตเป็นอย่างนี้เหรอ
คืออย่างนี้เลย
ถ้าเป็นอย่างนี้
ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะ
โอ้ยตาอู๋
เนี่ยเขาบอก
โอ้โห MOU แล้วก็หลายใบอยู่
ฉีกทั้งหลาย
แล้วมันฉีกต่อหน้าเลยด้วย
เอาไว้ล่ะ
ไม่รู้ตัวเหรอ
ใบแรกที่โดนเลยผมว่าผมเนี่ยโดนพวกคุณไปสร้าง MOU อ่ะเดี๋ยวไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันฮะ
ไปดู
แต่ว่ากระดาษลัง MOU เยอะมาก
แต่สนุกสนุกสนุก ผูกอย่างเกมอ่ะพี่
อย่าไว้ใจ
ก่อนจะไปฉีกป้ายมันจะมีเกม เชื่อไหมว่าเป็นอะไรที่ไม่เคยเห็นอะ
อืม
มันเราเดินเข้าไปเราว่าเราเห็นโลกนี้มาเยอะแล้วนะเราดูเกมซ่าท้ากึ่นมาอะไรอย่างเงี้ย
อ้าว
เราดูแบบของเกาหลีมาใน SBS อย่างเงี้ยมันยังแบบดูอลังการแต่พอมาเจอเซตจริงที่มันเป็นประเทศไทยมันผมเชื่อว่าถ้าทุกคนได้เห็นก็จะโอ้ย
อืม อืม ใช่
มันแบบมันเวอร์มากๆอ่ะ
อุ้ยยังครับ
ยัง
ยังครับ
ยังครับยังครับ
ครับ
ยังเหลือกว่า100 EP กับอีก10ซีซั่นเลยฮะ
อันนี้จริงๆผู้พี่ต้องรีบสัมภาษณ์นะผมไม่รู้ว่าตอนจบรายการแล้วจะเหลือครบ7คนหรือเปล่านะ
จะอยู่
ผมไม่รู้ว่าจะอยู่ครบหรือเปล่าฉะนั้นตอนนี้ยังไม่ครบเลย
ไม่ครบเลย
ครบ3 คนแล้วไม่ครบปกติด้วยฮะ
ใช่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 ฮะใช่ฮะ
อีก 4คนอยู่โรงพยาบาล <laughs> ที่เราออกพักฟื้นออกมาแล้ว
<laughs>
ฝากครับเราจะได้
ดูบนแอปเนี่ยเขาจะมีแบบเต็มเวลาเลย
คือนอกจากมีตัวเนื้อรายการพี่ว่ามันมีตัวสัมภาษณ์ที่เราสัมภาษณ์กันด้วยที่เราสัมภาษณ์กันทั้งก่อนเข้าเกมและหลังเล่นเกมพี่ไปดูเลยครับพี่จะเห็นเลยว่าสังคมมันเหลี่ยมครับ มันเลยทำให้เราต้องสู้
แล้วมันก็มีแขกรับเชิญมาด้วยมีเกส
โอ้ยแขกรับเชิญเบอร์โอ้โห บางคนเดินมาตกใจแบบพี่ไปเอาคิวเขามาได้ยังไง
อืม
สุดๆครับรอดู
อ่ะให้พูดถึง EP แรกก่อน EP แรกแขกรับเชิญ ไม่ต้องเอ่ยชื่อแต่ว่าแบบ
เบอร์ใหญ่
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 แนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่ครับ
ใช้คำว่าแนวหน้าเมืองไทย
เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่เลย
สัต
สองสามโอ้โหใหญ่หมดใหญ่หมดใหญ่หมดทุก
ใหญ่ใหญ่ทุกคน
ใหญ่ทุก
EP เลย
EP
ไม่มีใครเล็กเลย
เลย
อะไรนะฮะ
พวกคุณยังกล้าไปทำเขาอีกเหรอ
ไม่ใช่เราทำเขาเขาว่าทำเรา
เขาบอกเลยว่าคนนี้คือร้าย
ผมชอบแขกรับเชิญเวลามา แววตาตอนมาตอนกลับมันจะคนละแววตากัน
ตอนมาแบบว่าน่ารักมากน่ารักโอ
คือตอนมาเขาจะแบบว่า สวัสดีครับพี่ๆโอ๊ยตาอูเอ้ยเป็นยังไงเจ๊แต่พอตอนกลับ
้ ย
เออโทษดีนะ เออว่ากันนิวเออ
อย่าได้เจอกันอีกเลยครับ
ใช่ใช่ใช่
รายการนี้ทำให้เรามีเพื่อนจริงๆเขาเหมือนอยากให้เรามีเพื่อนในวงการแต่จริงๆแล้วไม่พอออกจากรายการทุกคนไม่อยากคบเราแล้ว
คือเราเจ็ดคนรักกันมากขึ้น
รักกันมากขึ้น
แต่คนในวงการเกลียดเราเจ็ดคนมากขึ้นเท่านั้นเองใช่ฮะ
ทุกคนที่มาเกลียดเรา
ซึ่งรู้ไหมฮะสิ่งที่ทำให้พวกเรารักกันมากขึ้นเพราะเราพยายามทำให้กันและกันเชื่อใจกันฮะ
ใช่ใช่
มันเลยต้องรักกันไปโดยปริยาย
ใช่ฮะแล้วพอเราเล่นแบบทั้งบทผู้ล่าแล้วเหยื่อมาสักพักแล้วคนที่มาก็จะเป็นเหยื่อพวกเรา
ถูกต้องครับ
ใช่
น่าสงสารมาก
จริงจริงฮะ
สุดท้ายลองให้แต่ละคนแบบว่าฝากให้แบบมาอยู่ทีมเราแล้วกันค่ะว่าแบบ
อ่าเชียร์ทีมเราเชียร์พวกเราอ่ะต้าอู๋เชิญฮะ
ครับผมคือจริงๆอยากให้เป็นกำลังใจให้กับ agent แต่ละคนด้วยเพราะแต่ละคนก็มีแบบ
ครับ
character ไม่เหมือนกันเกมแต่ละ EP ก็ไม่เหมือนกันครับก็แต่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยลงแรงลงใจลงร่างกายเพราะรายการมันสนุกมากๆก็เป็นกำลังใจให้ด้วยฝากดูกันมันเป็นรายการที่ใหม่มากในประเทศไทย
อืม ใช่ อืม
สนุกแน่นอน
ครับ เกิดมาในชีวิตนะครับ41 ปี ผมไม่เคยถ่ายรายการไหนหนักขนาดนี้มาก่อน ผมถามฟ้า ผมมองฟ้าว่าผมทำอะไรอยู่ ผมตอบตัวเองได้แล้วผมทำเพื่อความสุขของทุกคนครับ
โอ้ยมาคมมาก
สนุกมากไอ้ผมพูดจริงๆนะมันสนุกมากมันสนุกเกินกว่าที่พวกเราจะคิด ว่ามันจะสนุกขนาดนี้อะขนาดตอนถ่ายเราสนุกเลยเราก็หวังว่าตอนที่ตัดออกมาแล้วทุกคนได้ดูทุกคนก็จะสนุกแล้วก็มีความสุขไม่ต้องเชียร์ใครเป็นพิเศษครับเพราะแต่ละ EP อ่ะ มันจะมีตัวที่ดี และร้าย
ครับ
ในแต่ละ EP เพราะว่าด้วยโจทย์กับด้วยเกมอ่ะมันบังคับให้เราเป็นผู้ล่า
เป็นแบบนั้น
และผู้ถูกล่ารับรองสนุกแน่นอนครับ
ถ้าแม่พี่โอ๊ตดูแม่พี่โอ๊ตจะเชียร์พี่โอ๊ตหรือจะสะใจพี่
แม่ผมจะไม่ชอบอีก6คนที่เหลือ เพราะว่ารังแกลูกชายเขา
ถามแม่แล้วใช่ไหม
งั้น
ถามแม่ยังดูแม่
ผมกลัวแม่ถามว่าได้ค่าตัวเท่าไหร่ เดี๋ยวแม่ถามเรื่องเงินนี่คุยกับแม่ไม่ได้ครับเดี๋ยวแม่ถามซื้อรถอีกหรือเปล่า
ตอนนี้ต้องให้พื้นที่พี่โอ๊ตพูดเยอะๆ
ใช่ใช่ฮะ
พอตั้งแต่รายการ on ออกไปปุ๊บ
เออพูดอะไรไม่ได้เลย <laughs> ใช่เพราะว่าไอเราก็เหลี่ยมอยู่
ครับ
ไอ้ฝากหน่อย เนี่ยเห็นมาเล่นเกมเยอะ เอาหน่อยหน่อย
แล้ว panic แล้วเนี่ย
ใช่ panic หมดแล้ว ถ้า panic เบื่อแล้วเป็นแพเทคก็ได้ลูกแม่
แพเทคแพเทคคืออะไรอ่ะ
บ้าจริง ตัวเป็นเด็กกาญจนบุรีฮะใช่ฮะชอบเล่นแพเทค เชิญครับฝากรายการ
อ๋อเป็นนุนิวมัน
ฝากทีม
เป็นแพรที่มีเทค
อ๋อเป็นแพ
ที่เต้น
โอ้ยแย่จังเลยต้องมานั่งอธิบายมุกตัวเองอีก
ไม่รู้
ฝากหน่อยฝากทีมเราหน่อย
ครับ คือ จะพูดยังไงนะ
อย่าไปหนักใจเรารู้ตัวใช่ไหมว่าเราก็เหลี่ยมเหมือนกันแล้วใช่ไหมเรารู้ตัวใช่ไหม
หนูลองบอกแม่แม่หนู
อ่า
หนูลองบอกแม่แม่หนูว่ายังไง
คือถ้าเห็นผมเหลี่ยมแล้วอ่ะไปเจอคนอื่นอ่ะคูณไปอีก10เลยครับจะบอกว่าผมมาอยู่เกือบต่ำสุดของห่วงโซ่อาหาร
เออ
ตอนนี้
อืม อืม
ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้นุนิวด้วยนะครับเชียร์ผมเยอะๆผมต้องการกำลังใจ
อืม อืม
นูนิวแบบไม่เคยฝ่าฟันอะไรลำบากขนาดนี้มาก่อนเอาจริงนะถ่าย
อืม อืม
EP ล่าสุดเสร็จนูนิวบอกว่าโอ้ยทุกคนต้องเป็นกำลังใจเยอะๆเลย
อืม
ดูตัวแต่ละคนสิครับโหกล้ามเบลเลอร์เบอเทอร์เลย
เดี๋ยวพี่รบกวนเดี๋ยวโทรไปทาง Running Man ขอฟุตตอนหนูเป็นนักล่าได้ไหม อยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันว่าเรามันก็ไม่ธรรมดา
นี่คือแม่แม่เขาเตรียมแล้วนะว่าแบบอุ๊ยเตรียมโอบลูกอ่ะไม่ต้องโอบละ
ไม่ต้องโอไม่ต้องโอ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา
แล้วเรามีเซอร์ไพรส์อะไรอีกมากมายก็ฝากติดตามรายการด้วยนะครับผม
ครับ ขอบคุณคร
ขอบคุณครัับ
บ อินเสิร์ตครับ
Insert พี่โอเยอะ
อีฉันทำอะไรมา อีฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
ๆโอ๊ตร้อยไม้มาแล้ว
หน้าแววตาแบบ character เราในรายการเลย
โอ้ยโอ้ยเงี้ยโอ้ย